พระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างก่อน หรือพระองค์ทรงสอนก่อน คำถามนี้พี่น้องฟังให้ดีนะ เขาถามว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างก่อน หรือพระเจ้าสอนก่อน พี่น้องครับ <laughs> แน่นอนที่สุดนะครับพี่น้อง การที่พระองค์อัลลอฮ์สร้างในวักตูอิมกัน พระองค์สอนก็ในวักตูอิมกัน ในขณะที่พระองค์ทรงมีในวักตูกอดิม มีก่อนวักตูอิมกัน และพระองค์ทรงมีคุณสมบัติสมบูรณ์นานับประการก็ในวักตูกอดิม ทีนี้ถ้าเราเข้าใจฮุกุมอากาลพื้นฐานอย่างดี คำถามนี้แทบไม่ต้องถามก็ได้ ถามว่าทำไมครับ พระองค์ไม่โมเมหรอกที่จะมาสร้าง ที่จะมาสอนคนในขณะที่พระองค์ยังไม่ได้สร้าง ไม่โมเมแบบนั้นหรอกครับ <laughs> พระองค์สร้างก่อน แล้วก็สอน ถ้าเราสังเกตในเนื้อหาอัลกุรอานที่เราได้เรียนผ่านมา ไม่ว่าจะในซูเราะห์ใดก็ตาม ในอิกเราะห์ก็มีบอก بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم เห็นไหมครับ นั่นจะบ่งบอกชัดเจนว่าพระองค์นั้นสร้างก่อน เมื่อพระองค์สร้างมนุษย์อยู่ในครรภ์มารดา ในสภาพที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ คลอดออกมาก็ยังในสภาพไม่รู้อีก ก็พระองค์ยังไม่ได้สอนเถีย ก็ยังไม่รู้อีก อย่างเช่นในอายะห์อื่นที่ว่า والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون นั่นก็อายะห์กุรอานเหมือนกัน والله أخرجكم พระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทำให้เจ้าออกมา من بطون أمهاتكم ออกมาจากครรภ์มารดาของพวกเจ้า มีใครบ้างโผล่มาหลุดออกมาจากรูปู ไม่มี หรือจากรูแลนก็ไม่มี ต่างก็ออกมาจากครรภ์มารดากันทั้งสิ้น ลาตะละมูนะชัยอะ Hal keadaan tiada kamu mengetahui akan sesuatu. การที่เจ้าออกมานั้นในสภาพที่เจ้าไม่รู้อะไรสักอย่างเดียว นั้นพระองค์อัลลอฮ์บอกนะ และก็จริงด้วย ทารกตอนคลอดสิ่งที่ตามเขามาด้วยคือเลือด เขารู้ไหมว่าที่ติดกรึงกรังที่ตัวเขาแดงฉานที่ตัวเขานั่นคือเลือดเขาก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ นั้นบ่งบอกชัดเจนว่าพระองค์ทรงสร้างก่อนและก็สอนที่หลัง ถ้าพระองค์ไม่สอนคนคนนั้นก็เป็นมนุษย์ที่ไร้วิชา พูดง่ายๆว่าคลอดออกมาในสภาพไม่รู้อีโนตายไปก็ในสภาพไม่รู้อีโนอีเนเหมือนกัน ฉะนั้น คำสั่งเมื่ออัลลอฮ์รู้ดีสร้างมนุษย์ในสภาพไหนอัลลอฮ์ก็ให้สติปัญญาให้ตาให้การได้ยินอะไรต่างๆและพระองค์สร้างให้เรียนและพระองค์ก็จะให้ความรู้ เลยคนเรียนพระองค์ก็ให้ความรู้ คนเรียนพระองค์ก็ให้ความเข้าใจคนไม่เรียนพระองค์ก็คงสภาพเดิมไม่รู้อยู่ตรงนั้น ใช่ไหมล่ะ นี่คือตรงไปตรงมานะครับ ฉะนั้นชัดเจนกับคำถามที่ท่านว่าพระองค์อัลลอฮ์สร้างก่อนหรือสอนก่อนแน่นอนพระองค์สร้างก่อนนะครับ นั่นคือคำถามแรกของค่ำคืนนี้เป็นรายการตอบโจทย์ให้กับคนอาวามที่หลายๆท่านติดตามเขาติดตามกันเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขขึ้นนะไอ้นั้นตัวเลขปลอมหรอครับเพราะว่าทุกท่านทราบดี ชีวิตนักสู้มีคนจอที่จะแกล้ง คนไม่สังกัดมัซฮับเขาก็แกล้ง คนในสังกัดมัซฮับเดียวกันเขาก็อิจฉา คนที่ส่งเสริมเรายินดีด้วยก็เยอะแยะไป แต่คนที่อิจฉาก็มากมาย มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าเราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครอิจฉาเราแสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่มีค่าอะไรเลย ถามว่าใครบ้างไปอิจฉายาจกไม่มีใครบ้างไปอิจฉาคนขอทานไม่มี <laughs> ใครบ้างไปอิจฉาคนจาเฮแซงๆ ก็ไม่มี เขาอิจฉาคนรวย อิจฉาคนมีความรู้ คืองานของแซตันไง แซตันนี่จะอิจฉา แซตันอิจฉาใคร อิจฉานบีอาดัม สาเหตุนบีอาดัม อัลลอฮ์ให้ความรู้กับเขามากมาย อัลลอฮ์สร้างนบีอาดัม หลังจากที่นบีอาดัมเป็นมนุษย์เสร็จสรรพเรียบร้อย وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم สอนก่อนหรือว่าสร้างก่อนล่ะ สร้างก่อนแน่นอน สร้างเสร็จพอเป็นเรือนร่างเป็นมนุษย์เสร็จสรรพเรียบร้อย ผ่านกระบวนการต่างๆ รายละเอียดตรงนั้นมันยาว เดี๋ยวรายการนี้มันไม่จุกับเวลา ก็ทรงเมื่อสร้างเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นมนุษย์แล้ว มีเลือด มีเนื้อ มีอะไรทุกอย่างแล้ว พระองค์ก็สอนชื่อต่างๆ และก็ทดสอบกับมลาอิกะฮ์ดูซิว่าใครจะมีความรู้กว่า ใครจะอาเลมกว่า ปรากฏว่านบีอาดัมอาเลมกว่าเพื่อน เป็นมัคลุกที่อัลลอฮ์สร้างหลังจากมลาอิกะฮ์ สร้างหลังจากอิบลิสด้วยซ้ำไป แต่ความรู้สู้นบีอาดัมไม่ได้ ทำให้เรารู้เลยว่า หนึ่ง ประวัติตรงนี้รู้ทันทีว่าสร้างก่อนแล้วก็สอน อิบลิสอิจฉาคนที่ดีกว่าเขา คนไม่ดีกว่าเขาก็หาอิจฉาไหม ฉะนั้นความอิจฉานี้ถือว่าเป็นมะซียะห์ เป็นบาปใหญ่หลวง บาปแรกที่เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดิน จากด้วยการอิจฉานำพาไปสู่หัวใจมีอคติ ถึงเวลาพระองค์อัลลอฮ์ให้สุญูดต่ออาดัม หัวใจอคติรับไม่ได้ ก็เลยแสดงธาตุถึงความตะกับบรออกมา นั้นบาปที่สอง สองบาปนี้ ใครมีในหัวใจ ขยันอิบาดัตแค่ไหน ขยันอ่านอัลกุรอานแค่ไหน ขยันซิกิรแค่ไหน ผลบุญไม่เหลือหรอ กินถูกสองสิ่งเนี้ยกินเกลี้ยง จากสาเหตุนั้นแหละ ที่อุลามะบอกว่ายังไงภาควิชาตะซาวุฟจะต้องเรียนให้พ้นภาคฟัรดูอีน ไม่เช่นนั้นจะมีตราบาปติด ومن تفقه بغير تصوف فقد تفسق นั่นคือกออิดะห์ และเป็นคำพูดอุลามะต่างก็สอนลูกศิษย์ฟัตวากันเช่นนั้น ومن تفقه بغير تصوف ผู้ใดก็ตามเข้าใจหลักวิชาฟิกห์ เข้าใจศาสนา بغير تصوف แต่ปราศจากตะซาวุฟ หมายถึงยังไง ก็หัวใจยังมีตะกับบร หัวใจยังมีฮะซัด หัวใจยังมีริยะ หัวใจยังมีอุญุบ فقد تفسق แท้จริงคนนั้นฟาซิก เห็นไหมครับ ทีนี้เราเอาไหมล่ะ เราตายในสภาพที่ฟาซิก ตายในสภาพที่หัวใจเรานั้นน่ะสีเทา เราเอาไหม เราไม่เอาแน่นอน نعوذ بالله من ذلك ทีนี้วกมาดูคำถามที่ท่านถามเมื่อกี้ ทำให้เราเข้าใจทันทีว่า พระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงสร้างมัคลุกก่อน แล้วก็สอน ถ้าพระองค์ไม่สอน ก็เท่าแต่สร้างและไม่สอน มัคลุกนั้นก็จะไม่มีความรู้ ก้อนหินอัลลอฮ์สร้าง แล้วอัลลอฮ์สอนไหมก้อนหิน อัลลอฮ์ไม่ได้สอน แพะอัลลอฮ์สร้าง อัลลอฮ์สอนไหมแพะ อัลลอฮ์ไม่สอน เลยแพะเราเลี้ยงกี่ปี มันก็อ่านกิตับไม่ได้อยู่ตรงนั้นแหละ เพราะอัลลอฮ์ไม่สอนมันนะ นี่คือหลักฮะกีกัตนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านลองเปิดกิตับต่อหน้าแพะของท่าน และบอกให้แพะของท่านอ่านให้ฟังสักบรรทัดแหละ แพะของท่านอ่านไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าอัลลอฮ์สอนล่ะ แพะของท่านก็อ่านได้เหมือนท่านนั่นแหละ <laughs> ถ้าอัลลอฮ์สอน ท่านอย่าเข้าใจว่าไอ้คนนู้นสอน คนนี้สอน ไอ้นั้นซอฮีร อัสบาบุลอาดีที่เราพูด ในฮะกีกัต อัลลอฮ์ทำให้เราเข้าใจ แต่ผ่านอัสบาบที่เราพูด เขาเรียนล่ะ เขาก็เลยเข้าใจ เขาเรียนกับคนนู้นล่ะ คนนู้นเขาเก่งวิชานู้น เขาก็เลยพลอยเก่งไปด้วย นั่นอัสบาบุลอาดี ฮะกีกัตอยู่ที่อัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เข้าใจ เรียนกับใครก็ไม่เข้าใจนั่นแหละ เข้าใจนะครับ แต่เราอย่าลืมว่าเราใช้ฮุกกลมการพูด ใช้อัสบาบุลอาดี เพราะในอัลกุรอานก็ระบุ وآتيناه من كل شيء سببا เราประทานสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะ ตามอัสบับ คุณ อัลลอฮ์ทำให้คุณเปียก ก็คุณโดนน้ำล่ะ อัลลอฮ์ทำให้คุณกร้านดำ ก็คุณตากแดดล่ะ เข้าใจไหมล่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณไม่ถูกแดดอยู่แต่ในห้องแอร์ อัลลอฮ์จะทำให้ดำไม่ได้ ไม่ใช่ <laughs> นั่นต้องเข้าใจนะ